เป็นยังไงบ้างคะ ดูตัวอย่างแล้วพร้อมกับคำกริยา ยังพอจำกันได้อยู่บ้างไหมคะ คราวนี้ค่ะ เรามาทบทวนด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูคำแรกเลยค่ะ คำนี้คือคำว่า กิน กิน โอเคค่ะ คำต่อไปค่ะ คำว่า ดื่ม ดื่ม ค่ะ ดื่ม ตัวต่อไปค่ะ เล่น เล่น และตัวต่อไปค่ะ คำว่า ไป ไป อีกคำหนึ่งค่ะ มา มา แล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่า ซื้อ ซื้อ ขาย ขาย เปิด เปิด ปิด ปิด ขึ้น ขึ้น ลง ลง ฟังค่ะ ฟังค่ะ พูดค่ะ พูดค่ะ อ่าน อ่าน เขียน เขียน เดิน เดิน นอนค่ะ นอนค่ะ นั่งค่ะ นั่งค่ะ ยืน ยืน ให้ ให้ รับ รับ มี มี ทำ ทำ และคำว่า วิ่งค่ะ วิ่งค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้ประโยคคำถามค่ะ กับคำกริยา โดยใช้โครงสร้างประโยคด้วยคำถามว่า ไหมคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ แค่เอาคำกริยาไว้ข้างหน้า แล้วตามด้วยคำว่า ไหมคะ ไหมครับ หรือไหมนั่นเองค่ะ ดื่มไหมคะ ดื่มไหมครับ อย่างนี้นี่เอง ลองดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างนี้คือคำว่า ดื่มไหมคะ ดื่มไหมคะ คำตอบคือ ดื่มครับ ดื่มครับ ตัวอย่างต่อไปค่ะ เล่นไหมครับ เล่นไหมครับ เล่นครับ เล่นค่ะ ต่อไปค่ะ คราวนี้เรามีเพิ่มมาหนึ่งคำคือคำว่าจะ แล้วตามด้วยคำกริยาค่ะ แล้วตามด้วยคำว่าไหม ยกตัวอย่างเช่น จะไปไหม จะกินไหม จะกินไหม จะดื่มไหม นั่นเองค่ะ จากประโยคตัวอย่างนี้คำว่าจะไปไหม นักเรียนก็ตอบว่าไปครับ หรือไม่ไปครับนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนี้ลองดูตัวอย่างสิคะ จะถามว่าอะไรคะ อย่างนี้คืออะไรคะ กินไหมครับ กินไหมครับ คำตอบคือ กินค่ะ กินค่ะ นั่นเองนะคะ คราวนี้หลังจากที่เราเรียนกันมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำกริยา หรือว่าตัวอย่างของประโยค หรือการใช้ประโยคคำถามที่มีคำว่าไหม หรือไหมครับ ไหมคะ หรือคำว่าจะ แล้วตามด้วยคำกริยา แล้วตามด้วยคำว่าไหม จากที่ครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นะคะ คราวนี้เราลองมาทำแบบฝึกหัดด้วยกันดูค่ะ แบบฝึกหัดอันนี้ให้นักเรียนจับคู่ค่ะ ระหว่างภาพกับคำศัพท์ที่มีให้ค่ะ คำศัพท์คำแรกค่ะ นักเรียนลองดูภาพเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรคะ ลองเดาสิคะ คู่กับคำไหนคะ คำนี้ก็คือคำว่า คำว่า กินนั่นเองค่ะ กินค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพที่สองค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำแบบนี้ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เลือกคำไหนคะ กำลังทำอะไรคะ กำลังดื่มนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะ ทำแบบนี้ ทำอะไรอยู่คะ กำลัง กำลังเดินค่ะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดต่อไปเลย ภาพนี้ค่ะ เด็กกำลังใส่หูฟังอยู่ อันนี้เขากำลังฟังค่ะ ต่อไปค่ะ แล้วภาพนี้ล่ะคะ กำลังทำอะไรคะ กำลังเขียนค่ะ ถูกต้องเลย อันสุดท้ายค่ะ อันนี้ทำอะไรอยู่คะ ก็คือคำว่ายิ้มนั่นเองค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดแบบที่สองกันดูค่ะ จงเติมคำลงในประโยคให้สมบูรณ์ ก็คือนำคำศัพท์มาเติมลงในช่องว่างหรือในประโยคให้สมบูรณ์ค่ะ ลองมาดูกันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ น้องจุดจุดจุดนม น้องทำอะไรดีคะ น้องซื้อนม หรือว่าน้องดื่มนมดี ข้อไหนดีคะ ซื้อหรือว่าดื่ม น้อง ดื่มนม ถูกต้องค่ะ ข้อที่สองค่ะ ฉัน จุดๆเพลง ใช้คำว่าอะไรดีคะ ฉันฟังเพลง หรือฉันอ่านเพลง อันไหนดีคะ ฟังหรือว่าอ่าน ฉัน ฟัง เพลง ถูกต้องค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่สามค่ะ นักเรียนลองดูสิคะ ข้อนี้ครูจุดจุดจุดกับนักเรียน เลือกข้อไหนดีคะ พูด หรือว่าเขียนดีคะ ข้อนี้ตอบครู พูดกับนักเรียนค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อที่สี่น้องจุดจุดจุดหนังสือ น้องอ่านหนังสือ หรือพูดหนังสือคะ อ่านหรือพูด เพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดข้อนี้ น้อง ทำอะไรคะ อ่านหรือพูดหนังสือคะ น้อง อ่านหนังสือถูกต้องค่ะ ข้อที่ห้าคือพี่สาว จุดจุดจุดหนังสือ เราจะใช้คำว่าพี่สาวซื้อหนังสือ หรือว่าเขียนหนังสือดีคะ ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ พี่สาว ซื้อหรือเขียนคะ คำตอบคือ พี่สาวเขียนหนังสือ ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ ข้อที่หก แบบฝึกหัดข้อนี้ก็คือฉัน จุดๆออกกำลังกาย จะใช้คำว่า ฉันกินออกกำลังกายหรือว่าฉันวิ่งออกกำลังกายดีคะ กินหรือวิ่งคำตอบที่ถูกคือ ฉัน วิ่งออกกำลังกายค่ะเก่งมากเลยถ้าใครตอบถูกนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดข้อที่เจ็ดค่ะแบบฝึกหัดข้อนี้อ่านว่าพวกเรา พวกเราทำอะไรดีคะจุดๆถ่ายรูป พวกเรายืนหรือนอนดีคะ คำตอบที่ถูกคือยืนหรือนอนพวกเรา ยืน ถ่ายรูปถูกต้องค่ะต่อไปข้อที่แปดค่ะ ข้อที่แปดคือพ่อ ไป จุดๆของ ข้อไหนดีคะพ่อไป ซื้อของหรือว่าพ่อไปมาของดีคะ พ่อไปซื้อของหรือพ่อไปมาของอันไหนดีคะซื้อหรือมา คำตอบที่ถูกคือพ่อไป ซื้อของถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ ข้อนี้ก็คือ พ่อกับแม่ จุดๆๆตลาด คำตอบที่ถูกคือ ไปหรือว่านั่งดีคะ พ่อกับแม่ ไปตลาดหรือพ่อกับแม่นั่งตลาดข้อไหนดีคะ คำตอบที่ถูกต้องคือ พ่อกับแม่ ไป ตลาดค่ะ ต่อไปข้อที่สิบค่ะ แม่จุดๆๆขนม คำตอบที่ถูกต้องข้อไหนดีคะ แม่หัวเราะขนม หรือว่าแม่ทำขนมดีคะ ทำหรือหัวเราะดี คำตอบที่ถูกต้องคือ แม่ทำขนมค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ทำแบบฝึกหัดกันแล้ว นักเรียนทำถูกกันบ้างไหมคะ ถ้าไม่ถูกยังไงก็ลองทบทวน หรือว่าลองฝึกอีกครั้งนะคะ จะได้เกิดความชำนาญสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ